สำนักงานเขตลาดพร้าวจัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายและฉีดพ่นหมอกควันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและลดจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกค่ะ นายขจิตชัชวานิชผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวจัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายและฉีดพ่นหมอกควันที่หมู่บ้านอมรพันธ์เก้าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและลดจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องดังนั้นเพื่อป้องกันจึงขอให้ประชาชนปฏิบัติตามหลัก ห้า ป ได้แก่ ปิด เปลี่ยน ปล่อย ปรับปรุง และปฏิบัติ รวมถึงดำเนินการป้องกันและควบคุมโดยปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในบ้าน โรงเรียน ให้มีความสะอาด ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ กำจัดลูกน้ำยุงลาย ในภาชนะเก็บน้ำที่ไม่ปิดฝา หรือใส่ทรายขี้เถ้าเกลือแกงในจานรองขาตู้ทุกสัปดาห์ ฉีดพ่นสารเคมีทำลายแหล่งเพาะพันธุ์สำหรับสถานการณ์ไข้เลือดออกในเขตลาดพร้าวเมื่อปีที่แล้ว มีจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง ราย อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสี่ จาก ห้าสิบ เขต ขณะที่ปีนี้พบผู้ป่วยตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ลดลง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวของปีที่แล้ว โดยมีผู้ป่วย สิบหก คน